ไม่กินสกปรก มันต้องว่าเพื่อนมันมันกินเข้าไปได้ไงสกปรก เอาลูก พอเพื่อนแกล้งอีกเอ้ากินกินกินเข้าไปสกปรกไม่เอาสกปรก อนามัยนี่นักนะ
อมอยู่นะเนี่ยมันอมอยู่นะ
เกินเกินเกิน
แกล้งแม่ทำไม
มัน
อย่าลงไปลูกลื่นลื่นลื่น
อ้าวแล้วน้ำอีกแล้วติ๋ว อย่าลงไปนะลูกลื่นนะหัวทิ่มเลยนะ หัวมงเลยนะ
อืม
มีสี่บ้าน อันนี้ก็ทำบ้านขายเหมือนพ่อ
อ๋อที่บอกนะ
อันนี้เขาก็ย้ายไปเรื่อย คือขายได้ก็
บ้านติดเนี่ย
เออ
อ๋อ
คุณสลางเว้ยหน้าเหมือนแขกเลย ตัวเมีย หัวไม่เหมือนอะ